วันนี้เราก็ได้มาถึงตรงริมธารนะครับ เป็น หมายที่ผมมาประจำนะฮะ ช่วงนี้มันจะ มีน้ำป่าลงมานะครับ ก็เลยไม่ได้เข้ามาสักเท่าไหร่ ตอนนี้ น้ำเริ่มใสนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำนะครับ น้ำค่อนข้างใส ปลาที่นี่จะตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ เป็นตัวเล็กเราก็ เซตอุปกรณ์ให้มันเหมาะสมนะครับ กับกับขนาดของปลา ทำให้เราเนี่ยตกได้สนุกขึ้นนะครับ แล้ววันนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะเป็น คันสี่ท่อนนะปลาติดตอนครับ ที่ผมสั่งเข้ามาใหม่ ที่ผมได้ ทำรีวิวไปนะครับ กับ รอกไดว่า Pixy นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหยื่อ เล็ก จะใช้งานกับมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับรอกที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ไดว่า Pixy นะครับ คันน้าปลาติดตอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยที่หมาย ไปกันครับ สภาพน้ำในวันนี้นะครับ ค่อนข้างใสเลยนะครับ เพราะว่าน้ำป่าได้ลงมาประมาณสัก สองสาม วันแล้ว น้ำที่นี่ก็จะใส สภาพหมายมันจะมีกิ่งไม้นะครับ เราจะตี side cast หรือ overhead ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้วิธีการ นี่ครับ ใช้แบบนี้นะครับ เข้าไป นะฮะ เพราะว่าถ้าเรา overhead เนี่ยจะติดกิ่งไม้ครับ เราต้องใช้วิธีการ flip เข้าไปครับ โอเคครับ ไม่มีตัวเดี๋ยวเรา ไปดูตรงมุมอื่นกันต่อครับ นี่ครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ คันค่อนข้างตึงนะครับโอเคเลยเฟกซี่ส่งเหยื่อได้ดีมากเลยนะครับ เป็นปลาจาดนะครับ นี่ฮะปลาจาดครับ ปลาจาดตัวสวยๆครับหนึ่งตัวแล้วครับ เหยื่อเป็นของทางค่ายยูนิคอร์นนะครับ ปลาเขาจะวนอยู่ตาม ริ้วขอบน้ำที่น้ำเบาๆฮะ เราต้องตีกวาดไปจนกว่าจะเจอนะครับถ้าเจอเขาก็กัดเลย ปลาพวกนี้กัดไม่ยากครับ เนี่ยครับหลุด โอ้โห นี่ครับเหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นเอ่อ Unicorn Micro Spoon ครับ สองจุดสอง กรัมนะครับ นะครับ นี่ครับโดนแล้วครับ คันน้าปลาติดตอนะครับ Power Lift โอเคนะครับคันสี่ท่อนนะครับ นะฮะ รอกก็เป็นไดว่า Pixy นะครับ เป็นปลากระสูบนะครับ ไซส์โอเคเลยฮะ นะครับ เหยื่อยูนิคอร์น สองจุดสอง กรัมก็แกะมาใช้งานได้เลยนะครับ โดนอีกแล้วครับ นะครับ action สวยนะครับคัน วิ่งวิ่งได้อยู่ครับ สูบไซส์สวยเลยครับ สูบไซส์สวยนะครับ กับรอกไดว่า Pixy นะครับคันน้ำปลาติดต่อ โอเค ยูนิคอร์น สองจุดสอง นะครับ สีเงิน นี่เราเดินข้ามฝั่งมาเพื่อที่จะมาเก็บเหยื่อนะครับ กัดดีจริงๆครับ เสียดายเหยื่อ เนี่ย ยูนิคอร์นนะครับ สีทอง นี่ฮะ นี่ที่ผมใช้ ผมใช้สีเงินอยู่นะครับ เดี๋ยวไป เราไปตีกันเลยครับ ตีต่อกัน โอเคครับ หมาว่ายน้ำ น้ำอย่างแรงนะครับ ดู ไปช่วยมันก่อนนะ มา เร็ว โห เก่งมากครับ มา มา เดี๋ยวเราจะเดินข้ามน้ำไปฝั่งนู้นครับ นี่ครับ เมื่อกี้เราเล่น สองจุดสอง กรัม เดี๋ยวเราจะมาเทส ศูนย์จุดหก กรัมนะครับ เป็นของ Rodeo Craft เอ็น โอ เอ ศูนย์จุดหก กรัมนะครับ เมื่อกี้เราใช้ยูนิคอร์นนะครับ กับรอก Pixy นะครับ คันน้า Platidtor เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขึ้นมาสายนะครับ แล้วก็เวลาตกค่อนข้างน้อย ก็ขึ้นมาทำคลิปเล่นๆนี่แหละครับ ทำคลิปไว้ลงช่อง ไปเรื่อยเปื่อย รอก เป็นไดว่านะครับ Pixy พี เอ็กซ์ หกแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ spool เป็น Alpha Air Stream Custom นะครับ ผมใส่ spool Alpha Air Stream นะครับ แล้วก็ลูกปืน เอช เอช ตัว Air บี เอฟ เอส นะครับ นะฮะ หนึ่งคู่ ไม่มีอะไรนอกจาก นี้เลยนะครับ ที่เหยื่อที่ผม test ก็ สองจุดสอง นะครับ ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดหนึ่ง ตีดีครับ คุมง่าย ด้วยความที่ว่ามันเป็นแม่เหล็กครับ มันจะค่อนข้างที่จะคุมง่ายกว่า เม็ดลา คันนะครับ เป็นของนะ Platidtorนะครับ คันสี่ท่อน จากที่ test วันนี้ ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ กับคันนี้นะฮะ เจอปลาแล้วมี power lift นะครับ สามารถงัดได้ เหมาะกับปลาที่มีขนาด ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ สักฝ่ามือขึ้นไปอะไรเงี้ย ผมว่า สนุก นะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เวลาผมหมดละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า นะครับ โอเค สวัสดีครับ